ข้ามไปที่ยุโรปกันบ้างครับ มาดูเรื่องของยูเครนกับรัสเซีย โดยล่าสุดครับยูเครนตั้งความหวังอย่างสูงสำหรับการได้รับเครื่องบิน F16 ของสหรัฐจากเนเธอร์แลนด์และเดนมาร์กที่จะช่วยให้กองทัพของตนสามารถรุกคืบชิงอาณาเขตที่รัสเซียยึดครองไว้กลับมาได้นะครับ โดยยูรีอิกนาดโฆษกของกองทัพอากาศยูเครนระบุระหว่างการให้สัมภาษณ์ทางสถานีโทรทัศน์ของประเทศในวันจันทร์ว่า ความเหนือชั้นในการรบทางอากาศคือกุญแจสู่ความสำเร็จทางภาคพื้นดิน พร้อมกล่าวด้วยว่าเครื่องบิน F16 ที่จะได้รับมอบมานั้น จะช่วยป้องกันไม่ให้เครื่องบินรบของรัสเซียบินเข้ามาทิ้งระเบิดนำวิถี และทำการโจมตีด้วยขีปนาวุธ ในพื้นที่ที่กองทัพมอสโกควบคุมไว้อยู่ได้นะครับ ฮีนาดยังให้สัมภาษณ์กับสื่อ Radio Free Asia Radio Liberty ซึ่งอยู่ภายใต้ US Agency for Global Media เช่นเดียวกับ VOA ว่ายูเครนต้องการเครื่องบินรบไม่น้อยกว่า 100 ลำ เพื่อมาทดแทนกองบินเก่านะครับคุณรัตพล
ครับ
และในวันจันทร์เช่นกันครับ ประธานาธิบดีโวลดิเมียร์เซเลนสกี้ซึ่งอยู่ระหว่างการเยือนเดนมาร์กได้ขึ้นกล่าวต่อหน้าที่ประชุมรัฐสภาเดนมาร์กและแสดงความขอบคุณต่อการประกาศส่งมอบเครื่องบินรบที่ผลิตโดยสหรัฐให้กับกองทัพกรุงเคียฟเพื่อต่อสู้กับการรุกรานของรัสเซียครับ ขณะที่มีรายงานว่าประชาชนนับพันคนมายืนรอที่หน้าอาคารรัฐสภาในกรุงโคเปนเฮเกนเพื่อให้กำลังใจผู้นำยูเครนและประเทศยูเครนด้วยนะครับ ทั้งนี้นายกรัฐมนตรีเมเดเฟดริกเซนแห่งเดนมาร์กสัญญาที่จะส่งมอบเครื่องบิน F16 จำนวน 19 ลำให้กับยูเครน โดยแสดงความหวังว่าจะนำส่งเครื่องจำนวน 6 ลำให้ได้ภายในต้นปีหน้านะครับ สำหรับกรณีของเนเธอร์แลนด์นั้น นายกรัฐมนตรีมาร์ครูเทอร์ไม่ได้ระบุจำนวนเครื่องบิน F16 ที่จะมอบให้ยูเครน และไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดตารางการส่งมอบให้นะครับ ขณะเดียวกันครับวลาดิเมียร์ บาบิน เอกอัครราชทูตรัสเซียประจำเนเธอร์แลนด์ ระบุในแถลงการณ์ที่ออกมาในวันจันทร์ครับว่าการตัดสินใจส่งมอบเครื่องบิน F16 ให้กับยูเครนนั้นจะนำไปสู่การยกระดับความขัดแย้งต่อไปครับ และวันเดียวกันนะครับ ประธานาธิบดีเซเลนสกี้เดินทางต่อไปยังกรีซครับ และได้พบกับนายกรัฐมนตรีคีเรียคอส มิโซทาคิสที่กรุงเอเธนส์ โดยผู้นำกรีซได้ประกาศย้ำความมุ่งมั่นที่จะสนับสนุนยูเครนในการรับมือกับการรุกรานของรัสเซียต่อไป ตามรายงานของหนังสือพิมพ์คาทิเมรินิของกรีซนะครับ สื่อแห่งนี้ยังได้อ้างคำพูดของผู้นำกรีซที่ระบุว่ากรีซจะไม่มีวันยอมรับการยึดครองอาณาเขตยูเครนโดยรัสเซีย และบอกว่าเจ้าหน้าที่รัฐบาลกรุงเอเธนส์ก็ขอคัดค้านการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศต่างๆด้วย และในระหว่างการแถลงข่าวร่วมกันหลังการประชุมนะครับ ประธานาธิบดีเซเลนสกี้เปิดเผยว่ากรีซจะเข้าร่วมโครงการฝึกอบรมการขับเครื่องบิน F16 ให้กับนักบินกองทัพยูเครนหลังจากนี้ด้วยนะครับ ขณะทุกท่านกำลังติดตาม VOA ไทยในข่าวสดสายตรงจากกรุงวอชิงตันอยู่นะครับ